สวัสดีครับพบกับเจนเจอนะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับจะมาลุ้นเกียร์กันที่ ID หลักนะครับวันนี้ ID 7 นี่เปิดทั้ง Ranger แล้วก็เกียร์นะครับเปิดได้อะไรบ้างไปดูคลิปกันได้นะส่วนวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชาเกียร์นะครับเนื่องจากว่า Ranger นะครับได้ Goblin Slayer เรียบร้อยแล้วนะ เป็นการเพิ่มโอกาสน้ำเต้าชาแมนนะครับคือชิ้นนี้เนี่ยก็ดีอยู่ไม่น้อยนะถ้าเกิดได้เป็นไอศกรีมจะเจ๋งกว่าถ้าเกิดได้อันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าทีมผมเนี่ยธาตุไม้ครับก็ใช้เมลิโอดัสแต่ถ้าเกิดได้ชิ้นนี้มาเนี่ยผมจะไปใส่กับฮิมาวริ ฮิมาวริเนี่ย ID 3นะครับใส่ไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าใช้งานดีขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ วันนี้มาเปิดกาชาเกียร์กันนะครับซัดเลยนะครับ800 รูบี้นานๆทีผมจะเปิดกาชาเกียร์นะครับสำหรับ ID หลักนะคือรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผมเนี่ยจะเน้นการรีวิว Ranger แต่ว่าตอนนี้อยากจะได้เกียร์มารีวิวนะครับเพื่อที่จะทดสอบกับ Ranger ตัวอื่นๆดูบ้างอย่างตัวนี้น่าสนใจอยู่ไม่น้อยถ้าเกิดได้มานะครับก็จะมีการทดสอบนะครับฉะนั้นมาเปิดกันดีกว่า4รอบครับถ้าไม่ได้ก็คือจบนะผมก็จะไม่ดื้อด้านครับเหมือนความสามารถ hyper ของ Goblin Slayer นะ คือได้ก็ได้ครับไม่ได้ก็จบนะครับได้ก็คือได้รีวิวนะครับ ส่วนของตัวกาชาก็ยาวๆครับไม่ได้ต้องการ Ranger อะไรเป็นพิเศษแล้วนะครับฉะนั้นมาเพิ่มโอกาส เกียร์ครับเปิดกัน4รอบ จะได้สักชิ้นหนึ่งไหมขอเถอะนะเกียร์7ดาวนะครับเน้นเลยนะครับว่าเป็นไอศครีมกับน้ำเต้าเท่านั้นนะครับที่เราต้องการน้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้าไอศครีมไอศครีมไอศครีม มาหน่อยสักชิ้นหนึ่งเอาแค่นี้พอ ต้องการรีวิวครับกับ Ranger ตัวใหม่ๆบ้าง เพราะว่า ID 3เนี่ยก็รีวิววนๆอยู่กับตัวเดิมนะครับคือมีเกียร์ชิ้นเดียวนะ รีวิววนไปครับ สักหน่อยโอ้โหเกียร์ชิ้นนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับจริงๆก็ใช้ได้ดีนะเพราะว่าใช้ skill หลบ skill ครับก็ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีนะเฮ้ยค่าสูง แบบนี้น่าจะ นำมาใส่กับ Ranger ตัวโหเกียร์ค่าดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่ได้ใช้นะครับ เอาหน่อยนะเซตเกียร์กบก็ได้นะครับ เซตเกียร์เรียวนาดเราก็ดีใจนะครับ ตัดไปรอบที่2โอ้โหนานๆทีจะได้มาเปิดเกียร์นะ เปิดแล้ว ไม่อยากจะผิดหวัง โอ้โหจริงๆเปิดไปแล้วเนี่ยได้เกียร์เรียวนาดมาชิ้นหนึ่งนะ ก็ได้ เกียร์ตกแต่งมาชิ้นหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าผมก็ใช้ไงเพราะว่า ID นี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีเกียร์สักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์โอ้นี่ขออะไรทีแล้วนะ โอ้ใจคอจะใจร้ายไปถึงไหนโอ้โหเกียร์จะดาว มีแววนะครับ มีแววเกลือหนักมากแล้วโอ้โหวนไปวนมาครับสับสนวนไปวนมา ก๊อปปี้วางอยู่อย่างนี้นั่นแหละ เอานะสองรอบสุดท้าย มันจะไม่ได้สักชิ้นหนึ่งเลยเชียวเหรอ เพิ่มโอกาสน้ำเต้าอยู่นะ น้ำเต้ามานะ น้ำเต้ามานะ น้ำเต้ามานะขอมันวนๆแบบนี้ สักชิ้นเถอะฮึบโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์กับเกียร์จริงโอ้โหได้อีกแล้วอะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเหลือตัวไหนบ้างเนี่ยกับสายไหวพริบนะครับคือไอดีนี้ของผมเนี่ยสายไหวพริบก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ คือใส่กับ ฮิมาวริ1ตัวแล้วนะครับใส่กับตัวของเจมม่วง ใส่กับโยมิ เอ้ยครบแล้วมั้งเนี่ย อ่ะโอเคหน่อยนะคือได้ก็ต้องดีใจครับได้ก็ต้องดีใจไว้ก่อน ดีกว่าไม่ได้ครับ เฮ้ยแต่ขอเถอะนะ รอบสุดท้าย มาลุ้นกันครับโอ้โหเหนื่อยจริงลุ้นเกียร์7ดาวโคโรโบนี่แบบว่า คาดหวังค่อนข้างจะยากนะครับคือต้องดวงดีจัดๆเลยอ่ะ คือต่อให้เป็น ID สร้างใหม่ก็จะไม่ค่อยได้เพิ่มโอกาสเกียร์เป็นพิเศษนะไม่เหมือน Ranger นะถ้าเป็น ID สร้างใหม่เนี่ย Ranger มันยังออกง่ายนะครับแต่ว่าเกียร์เนี่ยก็ต้องใช้ดวงอยู่เหมือนกันแหละ อ่ะรอบสุดท้าย น้ำเต้าชาแมน ไอศครีมนี่เป็นของธาตุน้ำจะไปใส่ตัวอะไรดีชินจังโอ้โหแส้นี่มาบ่อยเลยนะ โอ้โห ถ้ามีโซ่มีแส้มีกุญแจมือนี่ครบเลยนะ โอ้ย สักหน่อยเถอะ โอ้โห อ่ะแต่ว่ามี5ดาวมาล้วนนี่น่าจะหลุด7ดาวมาสักชิ้นหนึ่งนะโอ้โห6ดาวมาแล้ว จบเลยครับ และเกียร์6ดาวโคโรโบนี่ก็ไม่ค่อยมานะโอ้โหอันนี้ถือว่าได้ค่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะพลังชีวิตพอจะเยอะใช้ได้อยู่นะครับก็เป็นเซตเกียร์ แซลลี่โคนี่บราวน์นะครับก็จะอยู่ในกาชาพวกนี้นั่นแหละถ้าเกิดเป็น ID ที่แบบว่าไม่ค่อยมีเกียร์เนี่ยถือว่าเกียร์พวกนี้ใช้ดีนะแต่ ID หลักของผมเนี่ยมันมีเกียร์ดีๆเยอะแล้วโอ้โหรอบนี้สงสัยจะ เรียบวุฒแล้วครับไม่ได้เลยนะครับ จบเรียบร้อยครับ เอานะ40สุดท้าย ใส่ไปให้หมดตัว มาลุ้นกันครับสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับคงจะไม่ได้เปิดแล้วล่ะ มาไหม โอ้โห5ดาวเกียร์ดาบ นี่ เปิดเกลือมากจนรู้หมดเลยนะเห็นแค่แบบนิดเดียวเนี่ยรู้เลยนะครับว่าเป็นเกียร์อะไร โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับว่าได้ ปากกาเรียวนาดนะครับ คือผมต้องการใส่ให้มันตรงนะครับเพราะว่าจะได้เลือกเป็น option ลดแร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวตีบวกไปก่อนแล้วกันนะช่วงนี้คือแบบว่า เกียร์เยอะมากนะครับ จริงๆควรจะไปตีบวกนะเกียร์เนี่ยจะเป็นวันจันทร์กับเสาร์อาทิตย์นะครับอาจจะช่วงนี้เนี่ยเกียร์ย่อยๆมันล้นนะ มันจะเหลือตัวอะไรให้ใส่เนี่ย เพราะว่าไหวพริบมีน้อยมากนะครับตอนนี้ ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เก็บเอาไว้ก่อนลองรับตัวในอนาคต ได้แล้วอย่าบ่นได้แล้วอย่าบ่นได้แล้วต้องพอใจนะครับ ก็ไปรอตัว ไหวพริบในอนาคตนะครับคือตอนนี้เนี่ย option มันแบบ พื้นฐานไปหน่อยอ่ะ7 ดาวมีอะไรบ้าง โอเคครบเรียบร้อยนะครับ ผมเปิดมาได้แล้วชิ้นหนึ่งเนี่ยเดือนนี้ได้ถือว่าได้เป็นปากกาเดียวนาดมา2ชิ้นเลยนะครับ คือใช้ skill หลบ skill แม่นยำ skill เนี่ยมันพื้นฐานมากไปนะครับก็เลย ต้องใส่ให้มันตรงสายสักนิดหนึ่งนะครับมันจะได้เอา option นะ3 ตัวนะครับ1อ๋อฮิมาวริมีเกียร์ดังโงะอยู่แล้ว เกียร์ดังโงะดีกว่าครับดีกว่าเยอะครับ คงไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อันเนี้ยครบเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่มีตัวใส่โอ้สรุปได้มาเนี่ยไม่มีตัวใส่นะอ่ะก็รอดูตัวในอนาคตนะครับเผื่อแสงมืดนะครับจะมีไหวพริบทาง buff ทางป่วนเจ๋งๆนะครับก็จะได้เอามาใส่ต้องเปิดให้ได้ด้วยนะหรือเจสสิก้าแสง เดี๋ยวรอให้เปิดได้ก่อนละกันนะโอเควันนี้ก็ ยังเป็นทีมเดิมกับเมื่อวานนะครับที่ทดสอบแล้วก็มีคนถามมาเยอะแหละ ว่าจะปั้นไปในทิศทางไหนดีนะครับคือถ้าเกิดเป็นสายฟรีเนี่ยมันก็ต้องปั้นไปในทิศทางที่เปิดได้คือมันแบบควบคุมไม่ได้ไงคือถ้าเกิดเป็น สายเติมอย่างนี้นะครับโอกาสได้ Ranger ในทิศทางที่เขาต้องการเนี่ยมันก็จะมีสูงมากขึ้นนะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องปั้นไปในทิศทางของเราอ่ะได้แค่ไหนก็มันก็ต้องได้แค่นั้นนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าขึ้น ลีกสูงเนี่ยก็จะเจอแบบเนี่ย Ranger ก็จะเป็น combo อย่างเงี้ย1 2 3 4นะครับ5นะครับ6อย่างเงี้ยก็จะเจอแบบนี้ วันนี้วันพุธนะครับบอทก็จะเริ่ม โหดขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่าจะสู้กันได้ไหมนะครับ คือทีมของผมเนี่ยจะเป็นทีมระดับ ต้น Master 2ปลาย Master 1ปลายนี่คือปลายๆเลยนะ ว่าทีมระดับ Master ที่เป็นแบบขาประจำตำนานนะเขามีเยอะทีมแบบนั้นนะผมสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าในวัน ขึ้นตำนานสมมุติว่าผมต้องการจะขึ้นตำนานแบบนี้มีคนถามอยู่เหมือนกันนะว่าแบบทีมมาผมเนี่ยขึ้นได้เหรอขึ้นได้มันขึ้นมากี่ทีแล้วอะ10 ทีแล้วนะครับอันนี้คือตำนานระบบใหม่นะ คือมันจำเป็นจะต้องรู้จังหวะด้วยอะ แล้วก็เกมตั้งรับ ต้องดีนิดนึงคือเอาแค่ประมาณว่าไม่แพ้อย่างรวดเร็วซึ่งตอนนี้ผมก็เรียกได้ว่ามันก็ยังมีจังหวะแพ้อย่างรวดเร็วคือถ้าเกิดเจอศัตรูนะครับที่เขามี ตัวบินนะครับแต่นี่แม่มดบินเนี่ยอันนี้ผมแพ้ไวแน่นอนเพราะว่าตัวกันบินเนี่ยผมใช้แค่ มูลธนูไฟนะครับ ซึ่งก็ยังดีนะ คือพอไม่ใช้ปุ๊บนี่คือแบบว่าไอโบมาเต็มไปหมดเลยนะครับมันก็จะแพ้เละเทะเลยนะผมก็เลยเป็นตัวที่แบบว่าโอ้เอาออกไม่ได้อะเอาออกปุ๊บนี่ไอโบมาเต็มเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย บนทีมสูงๆเนี่ยมีไอโบบิน max ทุกทีมนะครับ เขาก็เตรียมพร้อมอ่ะเอาไว้ตีกับทีมที่เขาไม่ได้จัดโตกันบิน ประมาณนี้นะครับ คือทีมผมเนี่ยเอาจริงนะถือว่าขาดเยอะนะแต่ก็ไม่ตามล่าครับตอนที่บอกเราเล่นเอาสนุกนะครับแล้วก็หลักๆก็คือต้องการ รีวิวนะครับไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ไล่ก็รอเพราะว่าผมเล่นยาวๆอยู่แล้วเกมนี้คืออยู่กันเป็นปู่เฝ้าเกมเลยนะ บางคนก็โอ้โหเล่นกันตั้งแต่เรียนนะครับยันเรียนจบยันทำงานนะครับบางคนแต่งงานมีลูกคือแบบว่า7 ปีนะว่าเกม Line Rangers นะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับคือมีบางคนก็ถามว่ามันจะเหมือนกับคุกกี้รันไหมคืออันนั้นเนี่ย มันเป็นการซื้อลิขสิทธิ์มานะครับพอวันหนึ่งเนี่ยมันหมด สัญญานะครับมันก็ต้อง มีการต่อสัญญาถ้าเขาขอแพงขึ้นแล้วไม่ไหวนะครับเกมมันก็ต้องหลุดมือไปนะครับแต่ว่าเกม Line Rangers เนี่ยเขาเป็นลิขสิทธิ์ของค่าย LINE นะครับฉะนั้นเนี่ยอยู่กันไปยาวๆแน่นอนนะแล้วก็ทิศทางการพัฒนาเนี่ยจริงๆยังมีอีกเพียบเลยนะซึ่งยังไม่รู้นะครับว่าในปีนี้เนี่ย คือผมยังบอกไม่ได้มันยังมีอีก 2-3 อย่างนะครับ มี2อย่างที่ยังบอกไม่ได้แต่1อย่างเนี่ยที่เราเห็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ยก็คือในส่วนของสเตตวิ่งนะครับศัตรูเนี่ยจะเป็นธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดเหมือนเขายังควบคุมไม่ได้ละเพราะว่าถ้าสมมตินะครับศัตรูนะครับเป็นรอบของแสงและมืดเนี่ย ตู้กาชายอดนิยมเนี่ยมันก็จะเป็นแสงมืดเขาคงคำนวณอยู่แหละว่าจะเอามาลงตอนไหนเมื่อไหร่ดี คือเดี๋ยวคนจะมีแสงมืดกันง่ายแล้วไวนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าแพลนเนี้ยจะมาในปีนี้ไหม ซึ่งจริงมีอีก2อย่างรอติดตามดูกันนะ ว่าจะ มีอะไรนะครับคืออย่างที่บอกเกมนี้ พัฒนาไปยาวๆครับแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าพัฒนาไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบนะอย่าง Guild Wars เนี่ยโอ้โหทำมาแทบตายบางคนก็ไม่ชอบนะครับผมเนี่ยจะไม่ชอบแค่ในส่วนที่ว่าบั๊กมันเยอะ บั๊กมันเยอะมากแล้วก็ยังแก้ไม่หายนะคือปิดแล้วปิดอีกเนี่ยก็ยังไม่หายผมก็ยังเจออีก ซึ่งสัปดาห์นี้โอ้โหกิวผมนี่แบบว่า เดี๋ยวเอาไว้วันศุกร์ทำคลิปแล้วกันนะทำคลิปรับคนเข้ากิลทำเรื่องแต่ว่ากิลเนี่ย ของผมเนี่ยมันดันขึ้นระดับตำนานแล้วไง ซึ่งสู้ใครไม่ได้แน่ๆน่าจะมีน้อยทีมมากๆอ่ะที่สู้ได้นะครับ ต้องใช้คำว่าพอจะสู้ได้คือถ้าเกิดอยู่ในลีก Master นะครับอันนี้คือหมายถึง Guild War นะ Guild War เนี่ยในลีกระดับ Master เนี่ยชนะรวด 100% ครับเพราะว่าเราเป็นกิลต้นๆของ Master นะครับ ก็ชนะได้หมดครับ 100% นะตีกันแบบถล่มทลายนะครับคือเขาก็จะสุ่มศัตรูเนี่ยที่อยู่ในลีกระดับเดียวกันนะเราเป็นทีมต้น Master เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอ Master กลาง Master ปลายอันนี้ก็คือขนมกรุบเลยครับแต่คราวนี้เนี่ยเราขึ้นไปเป็นตำนานนะเหมือน ID นี้ของผมเป๊ะเลยนะขึ้นตำนานก็เป็นกากตำนานแล้วว่าเดี๋ยวรอดูอาจจะมีบ้างต้องรอดูว่าจะไปสุ่มเจอ กิวไหน เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะในคลิปของ วันศุกร์นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเล่นมานานแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเป็นสายฟรีหรือสายเติมแต่คิดว่าน่าจะเติมแหละอย่างเงี้ยมันเป็นทีม combo ที่เจ๋งที่สุดแล้วนะครับอันนี้เติมแน่ๆเพราะว่าแสงมืด max มี4ตัวนี้คือเติมไม่ตี ตีก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ ก็ สู้ๆแหละอย่างที่บอกแหละว่าถ้าเป็นสายฟรีมันควบคุมไม่ได้หรอกว่าเราจะปั้นนะครับเป็นทีมนะครับ combo ที่ดีที่สุดได้หรือเปล่า ยกเว้นว่า เล่นมานานแล้วนะครับแล้วก็เปิดได้ตามที่ต้องการอันนี้ก็คงจะทำได้แหละแต่มันก็ ทำไม่ได้ง่ายๆนะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าอย่าง ID รองของผมเนี่ยอย่าง ID 2 จริงๆทำได้แต่ผมเนี่ยไม่อยากปั้นให้มันแบบ ไม่อยากปั้นให้มันแบบว่าให้มันเป็นทางที่แบบเขาใช้กันทั่วไปอ่ะคือเราก็ต้องเก็บกบเอาไว้รีวิวนะ จริงๆมันทำได้นะ ID 2เนี่ยคือ ID 2 ตอนนี้ต้องว่าตรงๆนะ <laughs> กากมากครับ ID 2เนี่ยแม้ว่าจะมีตัวดีๆ max เยอะนะโอ้โหไม่ไหวเดี๋ยว ID 2รอดูครับถ้าเดือนหน้าแสงมืดนะครับมีตัวเจ๋งๆแล้วเปิดได้นะครับ ID 2ก็จะ ได้แสงมืด max ครับเป็นตัวที่2แบบที่เก็บกบฟรีๆนะเก็บกบฟรี 100% นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ว่าจะได้ Ranger ในทิศทางไหน รอลุ้นครับ ผมก็ลุ้นนะเพราะว่า ID 2นี่เกลือหนักมากครับตอนนี้ ID 2ก็จะไม่ได้เปิดอะไรแล้วนะครับทั้ง Ruby นะครับแล้วก็ตัวกาชาID 3ก็เช่นเดียวกันนะครับ ID 3ก็จะ ไปลุ้นนะครับเพราะว่ากบม่วงนะครับก็จะ ใกล้ครบ20ตัวแล้วเยอะแล้วนะครับ ก็ไปรอลุ้นนะครับว่า เดือนหน้าครับ รอบของ Ranger ตัวปกติแล้วก็แสงมืดตัวใหม่นะครับก็จะเน้นไปที่ ID 1 2 และ 3 นะครับเนื่องจากว่ากบม่วงมีเยอะแล้วนะครับก็จะลุ้นที่จะปั้น max แล้วก็ รีวิวทดสอบครับ ช่องนี้ครับรับรองได้เลยว่า Ranger เนี่ยเอาแค่อยู่ในระดับที่ดีพอใช้ได้นะครับถ้าเปิดได้เนี่ยแล้วมีโอกาสปั้น max นะผมก็จะปั้นนะเพื่อที่จะมาทดสอบให้ดูนะครับ โดยที่ไม่สนเลยนะว่าตัวที่ปั้นมาแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ดีไปยาวนานต่อเนื่องหรือเปล่าเราเพื่อที่จะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันใช้ดีแค่ไหนเป็นทางเลือกนะครับให้คนดูเนี่ยได้เข้ามาดูนะครับว่าเฮ้ยมันดีจริงหรือเปล่าบางตัวไม่ชอบ ก็ข้ามนะครับเพราะว่าเราแค่ รีวิวให้ดูนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ ไม่ได้เกียร์ติดไม้ติดมือเลยนะก็เหลือ ruby นะครับจากฟรี PVP ครับ ruby ฟรีจาก PVP นะครับแบบได้ฟรีเนี่ยอีก2สัปดาห์นะครับเสาร์นี้กับเสาร์หน้า อ่ะไม่แน่อาจจะเปิดอีกสักทีหนึ่งก็ได้รอเพิ่มโอกาสเกียร์ไอศครีมนะครับก็เรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวเลยนะคือ มันใช้ดีจริงอ่ะ ใช้ดีจริงต้องบอกต่อครับคือใช้คู่กับตัว buff reset ก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้แบบแยกก็ได้นะครับอันนี้แม้ว่าบน ตำนานนะครับ อย่างพวกทีมญี่ปุ่นเนี้ยเขาก็ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น เกียร์วิ่งนะครับกับพวกโคโรโบเก่าๆ6ดาวที่มันเป็นเกียร์เซตเทพๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทีมที่แบบว่า เกียร์ยังไม่ค่อยมีเนี่ย เอาจริงเนี่ยผมว่ามันใช้ดีนะคือเราทดสอบชัดเจนครับ เดี๋ยวขอดูฝั่งทาง ไทยบ้างนะครับนี่ครับคุณสุประดิษฐ์นะครับก็ใช้ไอศครีม5ชิ้นเลยทีเดียว ประมาณนี้แต่ว่าเป็น ID รองเขานะครับเขาก็เลย ต้อง boost ID ขึ้นมานะครับ ทั้ง Ranger แล้วก็เกียร์นะครับ ประมาณนี้ส่วนใหญ่ต่างชาติจะไม่ค่อยเปิดกันนะ ดูทางฝั่งไทยนิดนึงนะครับ ID นี้น่าจะเป็น ID ที่ซื้อต่อมานะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะ คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับเปิดกาชาเกียร์นะครับ840 ruby นะครับโอ้โหได้แค่ เกียร์เดียวนาดมาชิ้นหนึ่งอ่ะก็ยังดีนะก็ยังไม่ได้เกียร์ชิ้นใหม่มารีวิวนะครับก็จะเหลือแค่ ID ไหนเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิดเกียร์4 5 6เดี๋ยวไปรอติดตามนะครับดูคลิปนะครับวันถัดไปนะครับเกียร์เปิดกาชาเกียร์ที่ ID 4 5 6 มันจะได้สักชิ้นหนึ่งไหมเพื่อที่จะมารีวิวกับ Ranger ตัวอื่นๆดูบ้างนะครับว่าลด cooldown Ranger จากค่าเกียร์นะครับมันจะเจ๋งสักแค่ไหนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ